ครับป้ารวย
และในลำดับต่อไปท่านประธานกรรมการได้แก่นายอุดมเดช คงทวีเลิศ กรรมการผู้จัดการบริษัท บูโร เวิลด์ แคช ประเทศไทย จำกัด จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมานะคะ ครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะให้จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
แต่หาแล้วกว่า
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่
เอาละครับ
16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เลขที่ออก 087 523 087 523 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1
เงียบทำไม
ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม
เงียบทำไมวะ
พุทธศักราช 2557 เลขที่ออก 087 523